อ๋อตรงนี้ ขอบใจเพื่อน เดี๋ยวเราจะทำที่นี่ให้สะอาดเอี่ยมอ่องเลย
สวัสดีหน่วยสำรวจ ขอบคุณที่ช่วยรักษาอนิมาแลนด์ให้สะอาดและน่าอยู่เสมอนะ
เราก็ทำตามหน้าที่ของเรา จริงไหมทอช
แต่ระวังนะ วันนี้อากาศร้อนมาก อย่าลืมดื่มน้ำเย็นๆคลายร้อนในร่มเมื่อเสร็จงานแล้วล่ะ
ฟังดูเข้าท่า รีบทำงานกันเถอะทอช เราต้องหาวิธีเก็บขยะพวกนี้ ไปขอให้วีลแฟนช่วยกัน ไงเพื่อนตัวใหญ่ มาช่วยเราหน่อยได้ไหม
เอ๊ะดูท่าทางวีเลเฟนจะไม่ค่อยสบายนะ
เป็นอะไรไปเพื่อน ไม่ต้องห่วงนะ เราจะช่วยนายเอง เอ ไม่มีอะไรแตกหักนะ
ลองใช้เครื่องสแกนสำรวจสิจอนนี่
จริงด้วย
ดูเหมือนว่าวิลเลเฟนจะอยู่กลางแดดนานเกินไปจนเป็นโรคลมแดด เธอต้องทำให้เขาตัวเย็นลงจอนนี่ เร็วเข้า
ไปหลบในร่มกันก่อนเถอะ
เป็นความคิดที่ดีจอนนี่ แต่แผงรับพลังงานแสงอาทิตย์ของเขาร้อนเกินไป ล้อของวิลเลเฟนไม่ทำงานแล้ว
โอ้ไม่นะ ทอสกับฉันลากเขาไปเองไม่ไหวแน่ นึกออกแล้ว มันเล็กเกินไปสำหรับนายสินะ เราต้องการทรัคเทิล ขอบคุณที่มานะเพื่อน เราต้องใช้สายยางของนาย แล้วก็ยิงเลย ฉันหมายถึงพ่นน้ำ
เก่งมากทรัคเทิลวิลเลเฟนดูดีขึ้นเยอะเลย
โอ้ไม่นะ ไม่ต้องห่วงนะ เราจะดูแลนายเอง รู้แล้วว่าต้องทำอะไร
ดีมากจอนนี่ แทร็กโคไดเปิดตัวเก๋เสมอ
เราต้องอาศัยศิลปะของนายแล้วล่ะเพื่อน
โอ้โห จอนนี่ เธอกำลังรีไซเคิล เธอนี่ไหวพริบดีจริงๆ
โอ้โห ได้ผลแล้ว ดีขึ้นเยอะเลย งั้นพวกเราไปที่ที่มันเย็นกว่านี้หน่อยดีไหม ว้าว เจ๋งเลย
เก่งมากหน่วยสำรวจ วันนี้เราได้รับบทเรียนเกี่ยวกับการหนีร้อน
<laughs> ได้เวลาเล่นแล้ว อีฮา วู้ฮู้ ฮะ อ่า ฮ่าฮ่าฮ่า น่ารักจัง ดีมาก ไปข้ามา วู้ฮู้ เก่งมาก Anime Watch ทำงาน เร็วเข้าเถอะ
ทีม Two Box มีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น เพื่อนๆของเธอประสบอุบัติเหตุในขณะที่เล่นอยู่ที่ชายฝั่ง ครัสตี้กับทรัคเทิลกำลังเล่นไม้กระดกกันอยู่ ด้วยความตื่นเต้น ทรัคเทิลกระโดดขึ้นไปสูงมาก จนไปชนลูกมะพร้าวเข้าให้ แล้วที่แย่กว่านั้นก็คือทรัคเทิลตกลงมาบนไม้กระดกทำให้ครัสตี้โดนเหวี่ยงไปยังแพตรงชายฝั่งแน่ครัสตี้ผู้น่าสงสารกำลังโดนห้อมล้อมไปด้วยปลาฉลาม ในขณะที่ทรัคเทิลก็เป็นลมล้มหมดสติอยู่บนชายฝั่ง เร็วเข้าจอห์นนี่ พวกเขาต้องการความช่วยเหลือจากเธอ
ทีมทูบ็อกซ์ตอบรับทุกสาย ทอชไปช่วยพวกเขากัน ยิ่งเร็วก็ยิ่งดี เร็วเข้าเถอะ ฮะ โอ้เพื่อน มาช่วยอนิเมะขาคันนี้กัน เฮ้ย เฮ้ย เฟีย ฮ่าฮ่าฮ่า มีบางอย่างผิดปกติ ฮะ เยี่ยมมาก ทีมทูบ็อกซ์จะซ่อมได้ในพริบตา ใช่ เอ๊ะ ช่วยด้วย เราจะทำไงดีทำไงดี เราแก้ไขเองไม่ได้เราต้องการความช่วยเหลือ Anime Watch ทำงาน Anime Park เริ่ม หวัดดีเพื่อนรักขอบคุณที่ตอบรับอนิเมะคอ ไปช่วยฉันทางนั้นด้วย ฉันนึกออกแล้ว เฮ้ย นี่น่าจะได้ผล ฮ่าฮ่าฮ่า พร้อมไหมเพื่อน โอ้ไม่ นายทำได้นะ ยี่ห้า นายคิดเหมือนที่ฉันคิดไหมทอช เฮ้ย นี่น่าจะได้ผล เบาๆหน่อยสิเพื่อน ไปไปไป ยี่ห้า นายทำได้นะ ว้าว เท่สุดๆว้าว แก้ไขร่วมกันเพื่อนกันตลอดไปได้เวลาเล่นแล้ว ฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า เตรียมรับมือ <laughs> ฮะ ไปดูกันเถอะ เฮ้ย
สวัสดีทีม Toolbox ฉันมีภารกิจใหญ่ให้พวกเธอ กลับบ้านด่วนเลย
ไปซ่อมอะไรกันเถอะ
ขอโทษที่ต้องขัดจังหวะเวลาเล่นนะ แต่ว่าเพื่อนของเธอต้องการความช่วยเหลือตอนนี้เลย แทร็กโคไดเป็นอนิมาคาที่ขี้สงสัยเสมอ เขารักการขับชมวิว สำรวจโลก และแน่นอนพบเพื่อนใหม่ๆ แต่คราวนี้ความขี้สงสัยของเขาถ้าจะทำเรื่องเขาให้ เพราะเขาทำเกินไปจริงๆ ตอนนี้เขาติดอยู่ข้างในพืชกินคนและไม่สามารถหนีออกมาได้ พวกเธอต้องช่วยเขานะ
โอ้ ที่นี่เจ๋งชะมัด ฉันไม่เคยมาที่นี่ จอดตรงนี้กันทอช อะ ไปดูกันดีกว่า ไปทีมทูบ็อกซ์ มันเป็นกับดัก ว้า โอ้ ฉันรู้วิธีซ่อมมัน Anime 2เท่ากับ Super 2ไม่ต้องกลัวพ่อเบิ้มเดี๋ยวจะพานายออกไป รวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เฮ้ย อะ เฮ้ย อะ อึด อะ ฮะ เฮ้ย อะ ฮะไอ้เวอ ฟอชระวัง โอ้ ไม่ เราจะทำไงดีทำไงดี
ทอชตกอยู่ในที่นั่งลำบาก กองกำลังเสริมน่าจะเป็นไอเดียที่ดีนะ ว่าไหมล่ะจอนนี่
ขอความช่วยเหลือเสมอเวลาที่คุณต้องการ ได้เวลาใช้ Anime Watch Anime Watch ทำงาน Anime Pop เริ่ม เย้มาช่วยทีมเรามากขึ้นไปเลยทีมทูบ็อก ทำให้เต็มที่เลยเพื่อน ว้าจริงเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า รอก่อนนะ ใช้พลังของนาย ระวังด้วย เดี๋ยว ใช่ เออ นี่น่าจะได้ผล ไม่เป็นไรนะเพื่อน ว้า เกือบไปแล้วสิ การผจญภัยวันนี้สุดยอด ไหนว่าไหมทอช แก้ไขร่วมกัน เพื่อนกันตลอดไป
ได้อะไรไหมทอช การตกปลานี่ต้องใช้ความอดทนจริงๆ ทรัคเทิลอยากมาลองตกปลากับเราไหม ทรัคเทิล ทรัคเทิลอยู่หรือเปล่า ทรัคเทิลเกิดอะไรขึ้นเพื่อน โอ้โอฉันรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
สวัสดีหน่วยสำรวจ ทรัคเทิลอยากดมพืชกินเนื้อต้นจิ๋วนี่ แต่มันกัดจมูกเธอเข้าให้
ฉันว่ามันคงไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ไหนขอดูหน่อยได้ไหมเพื่อน ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก เอานี่ ฉันปิดผ้าพันแผลพิเศษให้แล้ว อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำอะไรน่ะ นายไม่ได้จะกลิ้งทับเขาใช่ไหม ฉันว่ามันเป็นพืชกินเนื้อนะ ดูฟันซี่เล็กๆนั่นสิ
ใช่แล้วจอนนี่ นี่เป็นพืชกินเนื้อขนาดเล็ก พืชพวกนี้กินแมลงขนาดเล็กเป็นอาหาร
เขาคงคิดว่าทรัคเทิลเป็นอาหารกลางวันมื้อใหญ่มาก <laughs> แต่มันดูเหมือนมีอะไรผิดปกตินะ เขาเป็นอะไรหรือเปล่า
มันอาจจะต้องการน้ำนะ ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้ว
เรื่องนั้นเราจัดการได้ ใช่ไหมทรัคเทิล รดน้ำแล้วเขาก็ไม่ได้ดูมีความสุขขึ้น นั่นสิทอชมาสแกนกันดีกว่า ฉันว่ามันต้องขาดอะไรไปแน่ๆ
จริงด้วยหน่วยสำรวจ พืชเหล่านี้ต้องการแสงแดดเยอะๆด้วย แต่ต้นนี้มาซ่อนอยู่หลังใบต้นปาล์มขนาดใหญ่
อ๋อใช่ งั้นเราเอาใบไม้นี่ออกไปให้พ้นทางซะ มาช่วยกันหน่อยเร็ว เอาละไปทางซ้ายหน่อย ทำไมเขายังดูเหี่ยวเฉาอยู่อีกล่ะ
จอนนี่ ของแบบนี้ต้องใช้เวลานะ เหมือนกับการตกปลานั่นแหละ เธอต้องรดน้ำมันทุกวันและอดทนหน่อยนะหน่วยสำรวจ
อ๋อโอเค งั้นเดี๋ยวเราค่อยกลับมาพรุ่งนี้ก็ได้เนาะทรัคเทิลเอาล่ะ งั้นเจอกันพรุ่งนี้นะ เจ้าพืชน้อย สวัสดีเจ้าพืชน้อย สวัสดีเจ้าพืชน้อย สวัสดีเจ้าพืชโอ้โห ดีขึ้นเยอะเลย เก่งมากทรัคเทิล โอ้โห สุดยอดเลย มันใหญ่ขึ้นมาก ใช่ไหมทรัคเทิลทรัคเทิลเธอกลัวเหรอ <laughs> ฉันว่าเขากำลังขอโทษที่ไปกัดจมูกเธอ
เยี่ยมมากทรัคเทิลเธอกล้าหาญและใจดีมาก ถึงแม้ว่าพวกเธอจะเริ่มต้นกันได้ไม่ค่อยดีนัก และเก่งมากหน่วยสำรวจ พวกเธอปล่อยให้เขาได้เติบโต และสร้างมิตรภาพใหม่ด้วย
เย้ เก่งมากทุกคน สิ่งสำคัญคือความอดทน เย้ ฮึบฮึบเงียบฮึบฮะ ฮึบ เฮ้ ฮะ ว้าว ฮึบเงียบ ได้ยินไหม ฮะ ว้าว
จอนนี่
ฮะ
สวัสดีหน่วยสำรวจ
ฮะ
ท่าทางเจ้าจระเข้รถบดหินกำลังเจ็บอยู่นะ
แต่มันเกิดอะไรขึ้น
เธอลองไปแนะนำตัวกับเขาแล้วถามเขาสิ ฉันว่าเขาต้องชอบขนมหวานก้อนหินแน่เลย
ว้า ว <laughs> ไปกันเลยทอช สวัสดี เขากลัวไม่ต้องห่วงนะ ฉันจอนนี่ และนี่ทอช เราพร้อมช่วยเหลือเสมอ โอ้โห ดูนั่นสิ ฮะ ฮะ ฮะ
ท่าทางเขาจะปวดฟันนะจอนนี่
อ๋อ
มาสแกนเขาให้แน่ใจกันเถอะ
ไม่ต้องห่วงนะ เราจะดูแลเธอเอง
โอ้โอดูเหมือนว่าเจ้าจระเข้รถบดหินจะชอบขนมก้อนหินมากเลย
อ๋อเพื่อน
เขาทานไปหลายชิ้นมากจนฟันผุเลย เธอช่วยซ่อมเขาหน่อยได้ไหมจอนนี่
ฮ่าฮ่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี <laughs> มาดูกันหน่อยสิ อ๋อ เจอแล้ว ฉันจะซ่อมเธอเอง เน่ <laughs> ฮะ
เอ
ฮะ
ฉันว่าแทร็กโคไดกลัวอุปกรณ์ของเธอนะจอนนี่ เขาคิดว่ามันน่าจะเจ็บน่าดูเลย
แต่ทำไมล่ะ ไม่ต้องห่วงนะ ว้าว โอ้ไม่นะ
เร็วเข้าจอนนี่ ตามเขาไปเลย เราทิ้งให้เขาทนเจ็บไม่ได้นะ
ไปกันเถอะ
ระวังตกน้ำนะจอนนี่
โอ้โอ้
จอนนี่
ว้าว
เก่งมากหน่วยสำรวจ ตอนนี้ไปตามหาเจ้าจระเข้บาดเจ็บกันเถอะ
ฮะ ไม่มีเวลาให้คิดแล้ว ไปกันเลย ทอช เห็นนี่ไหม ฮะ ทางนี้เพื่อนๆ
เจ้าจระเข้ไปอยู่ที่ไหนนะ
ทอช ได้กลิ่นอะไรไหม ทางนี้เหรอโห อันนี้ฉันไม่แน่ใจเลย
อย่ายอมแพ้นะจอนนี่
ฮะ
บางท
อูโบ
ี เอ๊ะ ท่าทางเสียงจะมาจากบึงนะ
นั่น เฮ้ย ทอช ไปกันเลย นั่นไง
เก่งมากจอนนี่ เธอเจอเขาแล้ว ตอนนี้ไปซ่อมฟันเขากันเถอะ
<laughs> ไปลงมือกันเลย ฮึบอย่าฮึบ ฮึบว้าวฮึบป่ะ ไงเพื่อน ไหวไหม ฮะ <laughs> ไม่ต้องกลัว พร้อมไหมเพื่อน มันจะต้องออกมาดีแน่ๆ เก่งมาก เธอแข็งแกร่งที่สุดเลย นั่นล่ะ ฉันว่าเธอจะรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะ
เก่งมากจอนนี่ แทร็กโคไดดูมีความสุขขึ้นเยอะเลย
ฉันว่าเราควรได้รางวัลซะหน่อย
ก็ได้จอนนี่ แค่ชิ้นเดียวนะ เราทานขนมได้ในบางโอกาสอยู่แล้ว
<laughs>
แต่เธอต้องแปรงฟันทุกวันนะ ไม่ใช่เอาแต่กินจนฟันผุใช่ไหมแทร็กโคได
ว้าวฮึบ
ลาก่อนหน่วยสำรวจ
<laughs> เยี่ยมเลย สามัคคีคือพลัง